มาจ้ากับข้าวแลงเด็กหออันดับแรก หุงข้าวก่อนเลยค่ะ หุงข้าวทิ้งไว้แล้วเราก็สิมาปอกเปลือกกุ้งเด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูผัดกะเพรากุ้งนั่นเองเด้อค่ะ
น้อยไปไหม
ปอกกุ้งเสร็จแล้วเราก็สิมาตำกระเทียมกับบักพริกให้เข้ากันนะคะ พอกระเทียมกับบักพริกเข้ากันแล้วเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนเลยเด้อค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็เอากระเทียมกับบักพริกของเราลงไปผัดเด้อค่ะ ผัดอยู่จักคราวหนึ่งบ่ต้องโดนค่ะ แล้วเราก็เอากุ้งที่เราปอกเปลือกแล้วแล้วเทลงไปเลยจ้ะ เทลงไปเลยค่ะ ทุกคนฟังเสียงความซูซ่าความอร่อยความนัวของเมนูอาหารมื้อนี้ของเราเด้อค่ะว่ามันสิแซ่บส่ำใดนะคะ แล้วก็ตามด้วยการปรุงรสตามชอบค่ะ มักรสใดก็ปรุงรสนั้นนะคะ แต่ว่าที่ขาดบ่ได้อย่าลืมเติมน้ำเปล่าเด้อค่ะทุกคน
เบิดละ
เพราะว่าน้ำเปล่าสิเฮ็ดให้กะเพราของเราบ่แห้งเกินไปเด้อค่ะ
เติมน้ำด้วยนะคะ
นี่ค่ะน้ำเปล่าใส่ลงไปเด้อค่ะน้ำเปล่า เชฟเฟิร์สของเราบอกมาเด้อค่ะว่าอย่าลืมน้ำเปล่าค่ะ ก็เลยย้ำหลายรอบเด้อค่ะ พอกุ้งเริ่มสุกได้ที่แล้วเราก็สิตามด้วยใบกะเพราเด้อค่ะ
พอค่ะทุกคน
ที่เราเด็ดแล้วก็ล้างไว้แล้วนะคะ บ่ต้องให้เพื่อนมาเด็ดต่ออีกรอบเด้อค่ะ
เราไม่ต้องให้กุ้งสุกมากนะเพราะว่าถ้ากุ้งสุกมากเดี๋ยวมันไม่เป็นตะกิน
แล้วเชฟของเราก็ย้ำด้วยค่ะว่า อย่าให้กุ้งสุกมากเด้อค่ะ เพราะว่าถ้ากุ้งสุกมากมันจะไม่เป็นตากินนะคะเชฟของเราบอกมานะคะ
กระทะเล็กไปนิดนึง
เราต้องเอาแบบกุ้งแบบพอกรึบๆนะคะ อันนี้ก็คือเมนูแรกที่เราสิเฮ็ดกินนะคะ แล้วก็สิมีอีกเมนูหนึ่งเมนูเด็ด เมนูลูกอีสานโตแท้โตจริงนะคะ
เอาพอ
ตำบักแตงค่ะ โดยความหิวของเชฟของเรานะคะ
อีเห็นตีนบ่
พอเราหันกลับมาอีกรอบหนึ่ง บักพริกของเราก็
มาเคลียร์เคลียร์เด้อพี่น้อง
ละเอียดไปแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศจ้า พอปาดมะเขือเทศลงไปแล้วเราก็ตำใส่กันจักหน่อย
อันนี้เป็น
แล้วก็เอาบักนาวใส่ แล้วก็ปรุงรสตามชอบค่ะ มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย มักรสใดใส่เอาเด้อจ้า หม้องนี้เราสิเพิ่มความเร็วคลิปเด้อค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะโดนนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมักแตงเลยจ้า ก็สิเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เมนูตำบักแตงของเรา แล้วก็ใส่จานจะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ และนี่ก็คือ finish ของเรานะคะ เป็นจั่งใดคะหน้าตาน่ารับประทาน มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกัน
รีวิวแหน่
แซ่บพี่น้องแซ่บ